นี่รุ่นพี่คะจับท้องฉันสิคะ เอ้ารุ่นพี่นั่งลงสิคะจะยืนทำหอกอะไรคะเนี่ย นี่ลูมิวันนี้เธอน่ะกินเยอะจังเลยนะระวังลูกจะอ้วนนะโอ้โหโอ้โหว้าย เฮ้ยตายไปเนี่ย
Damn.
เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้รูมินะคะได้ตั้งท้องกับรุ่นพี่นะคะหรือว่าทาโร่นะคะทุกคนวันนี้ปอจะมาเล่นเป็นรูมิตอนตั้งท้องนะคะแต่ว่าเดี๋ยวปอขอเปลี่ยนสีเสื้อผ้าให้รูมินิดนึงนะเพราะว่าเหมือนสีนี้เนี่ยมันไม่เชิงเป็นน้ำเงินปะ มันควรจะเป็นน้ำเงินอันนี้ปะ โอ้ยรุ่นพี่ตอนนี้ฉันน่ะกำลังท้องโยเลยนะว่าแต่วันนี้เนี่ยรุ่นพี่อยากจะพาฉันไปไหนล่ะคะแล้ววันนี้เธออยากไปไหนล่ะฉันน่ะตามใจเธอได้หมดเลยนะเฮ้ยจริงเหรอคะวันนี้รุ่นพี่อ่ะใจดีนะเนี่ยอย่างที่ทุกคนนะคะรู้เลยว่าถ้าเราเนี่ยแต่งตัวเป็นคนท้องเมื่อไหร่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะมีชีวิตที่อมตะนะคะ ก็แปลว่าเราไม่ต้องกลัวตายเลยนะคะนี่รุ่นพี่คะจับท้องฉันสิคะตอนนี้ลูกเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาตลอดเลยนะคะโอ้จริงเหรอจ๊ะอุ๊ยฉันเนี่ยตื่นเต้นจังเลยอะวันนี้ปอจะพารูมีนะคะมาใช้ชีวิตในเมืองซากุระ1วันนะคะคือเช้านี้เนี่ยฉันน่ะอยากกินของกินที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะคะคือแบบว่าเบื่อราเมงแล้วนะคะหวัดดีค่ะนางหนูที่นี่มีอะไรกินบ้างคะนี่ค่ะก็แหกตาดูสิคะของกินน่ะเต็มไปหมดเลยนะคะจะถามเพื่อเอ้านี่หล่อนเธอเป็นแค่พนักงานนะยะเน่เวลาที่ลูกค้าเนี่ยถามอะไรเนี่ยก็แค่ตอบป้า ฉันเนี่ยขี้เกียจทะเลาะกับเธออย่าตอนนี้ลูมีนะคะมีเงินอยู่ 15,000 เลยนะคือเป็นเงินที่แบบว่าเยอะมากๆเลยแหละ เอางี้นะฉันน่ะอยากกินเบนโตะอ่ะนี่500จ้า จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมาค่ะกินเลยโอ้โห คนท้องกินเบนโตะ1อันหมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะทำไมเหรอคะอร่อยจังเลยนะแต่ว่าไม่อิ่มค่ะเฮ้ยอย่าลืมกินน้ำด้วยนะคะนี่เลยค่ะกินทีนะคะก็ซดดื่มเลยค่ะอุ้ยชาเขียวอร่อยอร่อยนะคะไปค่ะที่รักอิ่มแล้วว่าแต่ก็อยากกินของคาวอีกสักอย่างหนึ่งนะคะงั้นเดี๋ยวของคาวเนี่ยเราจะไปกินกันที่อื่นนะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยปอเบื่อแล้วค่ะเราจะว้าไปกินที่อื่นกันนะคะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ อยู่ดีๆผมปอก็กลับมาเป็นทรงเดิมซะงั้นน่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นรุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหต้องคอยโทรตามตลอดเลยเนี่ยโอ้ยอะเดี๋ยวเราค่อยทำบักผมใหม่แล้วกันนะหุยร้านซูชิที่นี่นะคะดูหรูหราจังเลยนะคะบรรยากาศก็ดีด้วยแหละอะขอนั่งกินตรงไหนดีล่ะหูยอาหารร้านนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะคะเฮ้ยอยากกินอันนี้อะราคา 2,000 เยนอะอะไรเหรออ๋อมันคือหน้าข้าวปลาไหลเอ้ารุ่นพี่นั่งลงสิคะจะยืนทำหอกอะไรคะเนี่ยนั่งลงค่ะหุยอาหารน่ากินเหมือนฉันเลยนะคะตอนนี้นะคะรูมีเนี่ยกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีแฟนที่ดีนะคะคอยเลี้ยงข้าวทุกมื้อเลยอะพอแล้วค่ะตอนนี้คือกินจนท้องโยแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่คือท้องเนี่ยมันโยอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไปค่ะค่ะรุ่นพี่นี่รูมิวันนี้เธอน่ะกินเยอะจังเลยนะระวังลูกจะอ้วนนะเอ้าไม่ดีหรอคะฉันน่ะอยากมีลูกอ้วนๆนะคะน่ากอดดีนะคะเอาล่ะแล้วต่อไปเนี่ยเธอจะไปไหนต่อล่ะฮะ ตอนนี้ อยากมีรถขับสักหนึ่งคันนะคะรุ่นพี่พร้อมเปรูมิไหมคะโอ้ได้สิปะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปซื้อรถคันใหม่นะอุ้ยสปอร์ตมากเลยอะไปดิเฮ้ยเรามาถึงร้านขายรถแล้วนะเอาคันไหนดีล่ะคะขอคันที่แพงที่สุดในร้านได้ไหมคะเอาจริงๆนะ คันนี้เนี่ยก็แบบว่าที่บ้านเนี่ยมีประมาณ10คันแล้วอะคือแบบเบื่อแล้วอะอยากได้รถที่ค่อนข้างเก็บเสียงนะคะก็คือรถไฟฟ้านะคะคือคันนี้เลยค่ะนี่ค่ะเอาคันนี้ก็แล้วกันนะคะโอ้โห คือแบบว่ามันนุ่มมากเลยนะคะว้ายขอโทษนะคะคือแบบเผลอชนคนนะคะโอ้โห เป็นรถที่แบบว่าเสียงนะคะนิ่มมากเลยค่ะแล้วก็แบบว่าแรงด้วยนะคะขอบคุณที่เปย์ฉันนะคะแบบนี้รูมีเนี่ยรักตายเลยนะอุโมงค์ที่นี่มืดจังเลยนะคะเนี่ยแถมน่ากลัวด้วยนะคะรูมิระวังนะจ๊ะเธอที่นี่เนี่ยเหมือนว่าจะมีผีด้วยแหละนะว้ายเมื่อกี้เราเพิ่งขับผ่านอะไรบางอย่างไปนะคะอ๋อเขาน่าจะเป็น โอ้โห โคตรดีป้าลูมิคือขับรถได้เท่มากเลยนะเนี่ยนี่ค่ะเราเจอทางออกแล้วนะคะเอ้าเดี๋ยวนะนี่เราขับมาเพื่ออะไรเนี่ยเราขับมาเพื่อโผล่ทางเดิมเหรอ <laughs> รุ่นพี่คะเรามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีไหมล่ะคะรุ่นพี่คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะเฮ้ยอะไรอะ อ๋อรุ่นพี่คะ เหรอ อ้ายเดี๋ ยว คือตอนนี้นะคะทุกคนคือรุ่นพี่เนี่ยก็คือกลายเป็นอเวนเจอร์แล้วนะคะ <laughs> รุ่นพี่แต่งตัวอะไรเนี่ยจัดการมันเลยค่ะดูสิโอ้โห นี่ขนาดเราเนี่ยโดนผู้ชายนะคะลุมตอมเนี่ยรุ่นพี่ยังบอกรักเราอยู่เลยนะคะว่า I love you I love you นะคะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนท้องเนี่ยจะไม่สามารถใช้อาวุธได้นะคะโอ้โหเซ็งเลยอะรุ่นพี่ฆ่ามาเลยค่ะจัดการมาเลยค่ะรุ่นพี่ โอ้โหโอ้โหว้าย เฮ้ยตายไปเนี่ย ไม่ที่รักของฉันโอ้โห ไม่นะ คนดีของฉันไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะพารุ่นพี่นะคะมาชุบชีวิตค่ะโอ้ทางที่รักขอบคุณที่คอยปกป้องรูมินะเดี๋ยวรูมิจะพาคุณเนี่ยไปเกิดใหม่เองค่ะ ต้องใช้เงินประมาณ 5,000 เยนใช่ไหมทำไมคุณถึงตัวหนักขนาดนี้ล่ะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ารูมิเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งตุยนะ กลับมาก่อนถึงแล้วค่ะที่รัก ฟื้นก่อนนะนี่เจ้าแมวเหมียวเธอช่วยชบแฟนฉันได้ไหมน่ะขอร้องละ ชบที เฮ้ยชบแล้วค่ะตอนนี้เราจ่ายไป 5,000 เยนเลยนะคะว่าแต่ แฟนฉันล่ะเขาอยู่ที่ไหนหรอ ที่รักไหนลองโทรตามสินี่ไงมาแล้วโอ้โห แหมคุณเนี่ยแต่งตัวเท่จังเลยนะคะเนี่ยโอ้ยกว่าเราเนี่ยจะกลับถึงบ้านนะคะก็มืดแล้วนะคะคือวันนี้นะคะปอได้พาน้องลูมีเนี่ยมาใช้ชีวิตแบบว่าคนท้อง1วันนะคะก็แปลกดีนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปในวันนี้กันนะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน